ฝนมาอีกแล้วนะครับผมรอบดึกนะฮะรอบดึกนี่ บ้านลุงช่างนะนี่ ก็ไปธุระมานะกับลุงช่างนะ ธุระมา ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะครับผมฝนตกมาอีกแล้ว ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ทางบ้านลุงช่าง ช่างก็เข้าบ้านเรียบร้อยนะครับไปธุระมา นิดหน่อยนะครับ ที่บ้านม่วง โอ้โหฝน ฝนตกนะ เอฟ ซี ฝนตกก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับเรื่องปกตินะเรื่องปกติ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับรักษาสุขภาพกันด้วย เก็บบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี นะครับโอ้มือตึบเลยครับมือตึบเลยพี่น้อง ก็วันนี้ก็ทั้งวันนะครับก็ไลฟ์สดนะฮะไลฟ์สด กับทีมงานของลุงช่างนะครับเพื่อที่จะทำบุญนะครับทำบุญไปที่พิษณุโลกนะครับพิษณุโลก อำเภอพรหมพิรามนะครับพรหมพิรามวัดโคกสมอ ก็ได้วันนี้ก็ได้ต้นกันนะครับติดต้นกันไปหมื่นสี่พัน แปดสิบเอ็ดบาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดสิบเอ็ดบาทก็อนุโมทนาสาธุ กับทุกๆท่านนะครับผม ก็อัปเดตสดๆนะครับที่ โคกหนองนาจำปาดงนะครับพายุเข้านะต่อเนื่องนะครับฝนตกต่อเนื่องนะครับ โอ้มาจากพิษณุโลกพอดีอะ
ไกลเลย
โอ้
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ห้องน้ำหน้านี้นะครับเชิญ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวขอคุณแม่นอนอยู่ในรถนะ
อ่าได้ครับได้ครับ
อ๋ออันนี้ลุงพลเหรอ
กำลังกำลังร้องอยู่
เห็นแต่ใน YouTube มาถึงที่เลยวันนี้
อืม
เข้าห้องน้ำไป ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินไปทางโน้นค่ะ จ้ะ
นี่บรรยากาศ ได้ครับได้ครับ อืมผมเป็น เอฟ ซี นะมาจากพิษณุโลกนะ
ได้สีก็ อันละหนึ่งร้อยค่ะ
ถ่ายรูปได้นะครับไหว้แล้วก็ถ่ายรูปกับปู่ได้ครับครับผม โอ้บังเอิญมากครับมาจากพิษณุโลกพอดี อยู่อำเภอเมืองเหรอครับ เป็นรถหรูนะฮะรถหรูมา อ๋อต้อนรับนะต้อนรับนี่ยาชินะครับเอ็มก็อยู่ตรงโดมพอดีนะเมื่อกี้ยาชิก็คอยต้อนรับอยู่ด้านหน้า ตามสบายนะครับ ถ่ายรูปขึ้นด้านบนก็ได้ครับ ครับผม ยังครับยัง เอาแต่ทูบมาครับ เอาแต่ทูบมา ก็เป็นเอาผาดนะเอาผาดมาจากพิษณุโลกนะครับผม
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
มาให้กำลังใจลุงพลค่ะ สู้ๆค่ะลุงพล
อ่าลุงพลสู้ๆเด้อจ้า จ้า
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู่เด้อ เอฟ ซี ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรีลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
นะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับ
เชื่อในความหา
ผมเชื่อว่า
โอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา
รอยยิ้ม
ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
ที่ลุงมอบให้
ครับ
ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลงทำความดีบางทีบ่มีไผ ฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกล้ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจ ส่งความฮักแหงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ ทุกเพิ่นว่าบ่ดีมีจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าลานนั้น ละนานวลนาส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ทำความดีบางที่บ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกล้ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแพงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ
ลุงพลขอบคุณผู้มา ให้กำลังใจลุงพลนะ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ ครับ
ลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเชื่อในความฮักโอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ
ครับนี่แหละ
รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลงทำความดีบางที่บ่มีไผ ฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกล้ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจ ส่งความฮักแหงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ